คลิปนี้ก็จะมาชวนทุกคนออกกำลังกายนะครับ คลิปนี้ของผมก็จะเป็นการเดินอย่างเดียวเลยนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมวิ่งไปแล้วมันยังเจ็บเข่าอยู่นะครับ แต่ยังไม่ยอมหยุดนะครับ เจ็บไปแล้วก็ฝืนวิ่งแล้วก็กลับมาก็หายนะครับ ผมก็เลยวิ่งไปทั้งๆที่ยังเจ็บอยู่เกือบจะตลอดนะครับ แต่หลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ให้หลังครับ ตื่นเช้ามามีก้อนเอ่อคล้ายๆก้อนประมาณข้อของหัวนิ้วโป้งนะครับ อยู่หลังหัวเข่าซ้ายครับ ข้างที่ผมเจ็บ ผมก็เลยไปหาหมอครับ หมอบอกว่าเป็นเหมือนก้อนถุงน้ำนะครับ อักเสบ ซึ่งเกิดจากที่เราใช้เข่าเยอะนะครับ น่าจะเกิดจากการที่ผมฝืนวิ่งไปจนไอ้เนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าแบบเออเหมือน เข่าเสื่อมแล้วด้วยหรือเปล่าครับ เอ่อแต่หมอบอกว่าประมาณว่ามันไม่อันตรายนะครับ แล้วหมอบอกว่าถ้ามันไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน หรือมันไม่เจ็บไม่ปวดนะครับ ให้ปล่อยมันไว้อย่างนี้ครับ ให้เราอยู่กับมันนะครับ แล้วถ้าเราเจ็บเราปวด ถ้ามันใหญ่ขึ้น แล้วก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ให้มาดูดออกหรือให้มาผ่าออกนะครับ หมอบอกว่าเอออันนี้บอกไม่ได้ครับว่าแบบบางคนก็ใหญ่ขึ้นครับ บางคนก็สลายไปเองนะครับ จะเล็กลง หมอบอกว่าให้ใช้ชีวิตได้ตามปกติที่ใช้เลยนะครับ คือทำอะไรก็ได้ หลังจากที่ไม่ได้วิ่งเลยนะครับ พอมาดูๆผมรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างจะเรียบไปกว่าเดิมนะครับ ผมก็เลยเออสงสัยเริ่มดีแล้วมั้งคลิปนี้ก็เลยมาเริ่มเดินนะครับ อันนี้คือจะแบบปรับพื้นฐานใหม่เลยนะครับ เริ่มจากการเดินก่อนครับ แล้วก็จะเวท ถ้าวิ่งแล้วเจ็บก็หยุดเลยครับ ไม่ฝืนวิ่งไม่อะไรต่อครับ ถ้าสมมุติมันจะแค่เดินได้ก็คือแค่เดินได้ครับ เอาให้มันหายขาดนะครับ เพื่อเราจะได้กลับมาวิ่งได้อย่างมีความสุขจริงๆสักทีนะครับ ที่มาทำคลิปนี้เหมือนประมาณว่า เออชอบวิ่งจริงครับ เอออยากจะออกไปวิ่งแบบ ทุกวันเลยครับ เอาจริงแล้วการเดินแบบทำให้เราแบบเออช้าลงแล้วเราก็ได้ดูวิวดูข้างทางดูซ้ายดูขวา ได้เอ่อ มีสมาธิเหมือนกันนะครับ ได้สูดอากาศสูดแบบเต็มๆอะไรเงี้ย ผมก็ ก็ได้ครับ ไม่วิ่งก็เดินก็ได้ครับ คือแบบขอให้แบบได้มูฟนะครับ ขอให้ได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ย ผมก็โอเคนะ ถ้าวิ่งไม่ได้ก็ขอเดินก็ยังดีครับ ขาปูดไม่ปูด <laughs> เดี๋ยวไว้ว่ากันครับ แต่ผมก็ค่อยๆไต่นะครับ ค่อยๆแบบเบาๆไปก่อนนะครับ ค่อยเออเดินไปคอยดูอาการว่าแบบเออกลับมาแล้วมันจะปูดเพิ่มหรือเปล่า หรือมันจะเรียบลงนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปครับ ที่คลิปที่แล้วถามไปว่าแบบเออเอาไงดีว่าแบบหยุดวิ่งไปก่อนไหมรักษาให้หายก่อนไหมหรือว่ายังไงดีนะครับเอ่อคลิปนี้ได้คำตอบแล้วครับว่าควรจะ รักษาให้หายก่อนเลยครับแล้วค่อยกลับมาวิ่งนะครับ ซึ่งเขาน่าจะเป็นอย่างนี้กัน ทั่วโลกครับมีผมเนี่ยครับแบบประมาณว่าดื้อนะครับว่าแบบเออเอาไงดีอะไรเงี้ยก็วิ่งไปทั้งที่เจ็บนะครับแต่จริงๆแล้วเราควรจะ รักษาให้ร่างกายหายขาดก่อนเลยนะครับเราค่อยมาวิ่งครับ แล้วก็อย่าฝืนครับอย่าฝืนแบบผมนะครับอันนี้คือแบบไม่เจียมบอดี้ไม่เจียมสังขารไม่เจียมอายุ ไม่เจียมอะไรสักอย่างครับคือแบบสายพรวดพลาดอยู่แล้วผม ก็เลยอยากบอกทุกคนนะครับว่าแบบ ค่อยเป็นค่อยไปครับเพื่อเราจะได้กลับมาวิ่งกลับมาเดินได้อย่างแบบมีความสุขนะครับ ถ้าใคร มีอะไรแนะนำก็ พิมพ์พูดคุยบอกกันได้นะครับถ้าคนเออที่เป็นมืออาชีพที่วิ่งเก่งๆครับ ผมก็แบบเออสายออกกำลังกายตามสวนสาธารณะปกตินะครับ คลิปนี้ก็จะเหมือนเดิมครับเหมือนประมาณว่าก็ชวนทุกคนมาออกกำลังกายครับดีครับดีจริงๆเริ่มจากเดินแบบผมก็ได้นะครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็ปิดมือถือปิดอะไรก็ตามนะครับออกไปมูฟออกไปขยับแข้งขยับขาครับออกกำลังกายอะไรก็ได้ครับ ชวนทุกคนมาออกกำลังกายครับไปออกกำลังกายครับเย้